ครับสวัสดีครับผมวันนี้เสาร์วันที่ สิบหก กันยายนนะครับสองห้าหกห้าครับจะพาพี่น้องมารีวิวลูกกบนะครับผม ลูกกบ ได้ยี่สิบสองมือครับนับจากมือเป็นไข่นะครับ เบิ่งนะพี่น้อง อ่าช่วงนี้กันยายังมีลูกกบอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้รุ่นนี้หมื่นโตเพิ่นสั่งไว้เลยนะครับเด้อมาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื้อครับ กบสวยๆ ได้ยี่สิบสองมือนี่ครับผม ไอ้ลูกกบรุ่นนี้ครับนับจากมือพักไข่มา ครับ ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายปีนี้ให้ได้ลูกค้าแล้วครับ เพราะมันลาแล้วครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งหัวก็ ราคาแพงครับเดี๋ยวนี้ ก็เลยเอาเป็นรุ่นสุดท้าย มาถ่ายพี่น้องมาเข้าความเสมอเบี้ยแล้วครับตัวทอกันเหมือนแล้วครับ ต้นฤดูนาท่านไหนสนใจอยากได้ลูกกบ อ่าพันธุ์กบเนื้อนะครับเด้อเป็นลูกกบหน้าพันธุ์ผสมไอ้กบจาน แล้วก็ มาพากับกบเหลืองอ่างทองนะครับ ทนต่อสภาพอากาศ ต้านทานกับโลกนะครับ เพื่อท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับที่สัญญาฟาร์มครับ อยากได้เป็นหมื่นจากหมื่นก็โทรบอกได้ครับ เฮ็ดมาให้ รับประกันทุกตัวนะครับปลอดโรคนะครับเลี้ยงง่ายตัวเร็ว กินอาหารเก่งครับ ท่านต่อ ตลาดนะครับพี่น้อง ตัวสูงมากเลยครับนี่ยี่สิบสองหมื่นนะครับ ถ้าครบเดือนนึงจะใหญ่มากนะครับ ประมาณหัวแม่เมื่อเริ่มจะเท่าแล้วครับ แต่เดือนอายุเพิ่นได้เดือนหนึ่ง อันนี้ได้ยี่สิบสองหมื่นครับนับจากมือฟักไข่มา แล้วรุ่นนี้มันก็จองแล้วนะครับมีคนจองแล้วมาสั่งเฮ็ดไว้มัดจำไว้ครับ สั่งหมื่นตัวนะครับผมก็เลยเฮ็ดสองบอนี่แหละ สองบอเฉลี่ยบอละหาพันตัวนะครับ ครับเบิ้งนะครับ จะบ่ค่อยกินกันนะครับพวกนี้ เลี้ยงง่ายปัญหาว่าจะกัดกันตายเนี่ยยากครับเพราะว่ามันโตเสมอครับ ออกความมันเพียบเลย ลงลูกหวกไว้ยี่สิบเอ็ดโลครับ มาเฉลี่ยเป็นลูกกบ อ่าหนึ่งหมื่นตัว ครับ สำหรับรอบนี้ขอขอขอบคุณท่านผอ.ทางจังหวัดเลยนะครับเด้อที่ไว้วางใจฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนะครับ ที่มาสั่งลูกกบหนึ่งหมื่นตัวนะครับ อีกสองสามหมื่นก็จับแล้วพี่น้อง อีกสองสามวันก็จับแล้ว ประมาณวันที่ วันที่สิบเก้านะครับกำหนดจับแล้วเลยครับ ปกตินัดวันที่ยี่สิบสี่นะครับ แต่มันโตใหญ่เร็วเกินครับ เหมาะสำหรับไปเป็นกบขุนนะครับเลี้ยงกบเนื้อขายนะครับ ท่านใดสนใจก็ ฤดูกาลหน้านะครับเด้อปีหน้าปีนี้ก็จะได้เฮ็ดได้ซ้ำนี่ก่อน เพราะหวกตอนนี้ก็ เริ่มจากเพาะย่างแล้วครับ สนใจก็ทักมาได้ครับอยู่ฟาร์มกบสัญญาฟาร์มเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง ฟาร์มอยู่บนสว่างนะครับตำบลย่อ อำเภอคำเจียวจังหวัดยโสธรนะครับ ฝั่งนี้เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์เป็นนี่ก็ไว้พันกว่าตัว ครับ ครับคลิปนี้กับผู้ยังไรครับมีรีวิวให้เบิ้งซ้ำนี่นะครับพี่น้องคือจะเป็นรุ่นสุดท้ายละเฮ็ด สั่งตามออเดอร์นะครับ อยากได้จักหมื่นโตจักโตก็ โทรมาสั่งจองนะครับเด้อฤดูกาลหน้าปีหน้าครับปีนี้ก็ คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ขอบคุณท่านผอจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ไว้วางใจฟาร์มกบสัญญาฟาร์มมา สั่งลูกกบจากฟาร์มนะครับหนึ่งหมื่นตัวนะครับ เอาคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ